ค่ะคึกคักในแง่ของความถี่ปริมาณแต่ในแง่ของพฤติกรรมการจับจ่ายต่อชิ้นสินค้ายังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ สินค้าเรามีอยู่ 2 ประเภท ก็คือว่าเป็นสินค้าที่เป็น festive แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเป็นสินค้าที่เป็นกระเช้านะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เรามีราคาแล้วก็มีสินค้าที่ครอบคลุมในลูกค้าทุกประเภทนะครับ ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่เลยครับ
Minimum ถึง maximum ที่เราเพิ่มทางเลือกเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกปีนี้ของ กูร์เมต์ มาร์เก็ต ครับเราเพิ่มทางเลือกครอบคลุมในทุกของราคา แล้วก็ทุกของสินค้า เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมาะกับทุกระดับราคา แล้วก็เหมาะในเรื่องของทุกระดับรายได้เลยครับ
เฉลี่ยเริ่มต้นจนถึงแพงสุดอยู่ประมาณเท่าไร
จริงๆเนี่ยเราเริ่มต่ำกว่า 500 บาทก็มีในปีนี้นะครับ แล้วก็มีสินค้าที่เป็นกระเช้านะครับมากกว่า 10,000 บาท แต่ว่าราคาที่คนเลือกซื้อมากที่สุดเนี่ยปีนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทครับ
อืม
ราคาสินค้านี่ค่ะมีผล
ต่อการตัดสินใจ
ที่ขยับขึ้นเนี่ยค่ะมีผลต่อการซื้อปรับพฤติกรรมไหมคะ
ต้องบอกว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ยมีเพิ่มขึ้นในบางสินค้านะครับแต่ว่าในของ
เช่น
กูร์เมต์ มาร์เก็ต เนี่ยเราพยายามคงในเรื่องของระดับสินค้าให้เหมือนเดิม เพราะเราเข้าใจในว่าผู้บริโภคเนี่ยก็มีความยากลำบากนะครับ แล้วก็อยากซื้อสินค้าที่ดีในราคาที่เหมาะสม เพราะนั้นเราพยายามคงราคาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยเรามีสินค้าราคาที่ดีขึ้นนะครับ โดยสินค้าเนี่ยเรามีตั้งแต่ต่ำกว่า 500 ต่ำกว่า 1,000 แล้วก็ยาวขึ้นไปจนถึง 10,000 บาทเลยครับ
คนเลือกซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่กระเช้าละ 2-3,000 บาท ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนไอ้ค่าถัวเฉลี่ยที่คนซื้อส่วนใหญ่มันแตกต่างจากเดิมไหมคะเพราะว่าคนเหมือนมีเงินในกระเป๋าน้อยลง
แตกต่างจากเดิมบางสินค้าปีที่แล้วเนี่ยต้องโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ใช่
2,500 บาทถึง 3,500 บาทแต่ปีนี้เรามีสินค้าที่ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ
ก็เลยเลือกซื้อถูก
สินค้าประเภทไหนครับที่คนนิยมเช่นสุขภาพหรือว่าเป็นพวกกลุ่ม beauty อะไร
เป็นของ
โอเค
อย่างเงี้ย
กระเช้า
จริงๆของเราอะครับกระเช้าเรามีอยู่3ประเภท1เนี่ยเป็นประเภทที่เป็นสินค้าสุขภาพนะครับแล้วก็เรามีสินค้าที่โฟกัสใน part ที่เป็นของอินเตอร์อย่างปีนี้ครับเรามี Iconic of Italy ก็คือมีสินค้าอิตาลีเข้ามามากขึ้นแล้วก็สินค้าที่เป็นที่นิยมมากขึ้นก็คือว่าเลือกสินค้าเองแล้วก็นำมาจับกระเช้าอันนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นโดยสัดส่วน แบ่งการตลาดของเราครับเพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ถ้าแบ่งเค้กยังไงคะถ้าเป็น custom กับเป็นแบบว่าจัดสำเร็จส่วนใหญ่คนซื้อยังไง
ใน part ของ Gourmet Market เนี่ยถ้าเป็น ซื้อมาจัดเองต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เราประมาณสัก1ใน3 2ใน3เนี่ยเป็นซื้อสำเร็จรูปถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับสำหรับสินค้าที่ซื้อมาจัดเอง
นี่เรียนถามถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของ Digital Wallet อะค่ะว่ามันจะมีส่วนผลักดัน เรื่องของการจับจ่ายมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงค่ะมันจะกระทบเศรษฐกิจไหมคิดว่าในมุมมองค่ะ
ครับ ผมว่าโดยภาพรวมนะครับคงกระตุ้นในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะว่าตั้งแต่1มกราคมจนถึง15กุมภาพันธ์ซึ่งจะครอบคลุมในเรื่องของวันสำคัญไม่ว่าจะเป็น New Year แล้วก็ตรุษจีนปีหน้าจะไปตรงกับวันที่10กุมภาพันธ์เพราะนะ ถ้าเกิดว่าระยะเวลาเนี่ยผมว่าจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่มีโปรแกรมนี้จะเป็นยังไงบ้างต้องเทียบว่าถ้ามีโปรแกรมนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คงต้องคงเหนื่อยต้องพูดอย่างนี้ต้องคงเหนื่อยแต่ถ้าปีนี้ผมว่าก็คงจะกระตุ้นในเรื่องของผู้คนให้มีจิตใจแล้วก็มีสภาพในการจับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้นครับ
โครงการ e-refund ที่มันจะเริ่มมกราปีหน้ามันจะช่วยกระตุ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี digital wallet ก็ e-refund ก็เหมือนพอแล้ว
ผมว่าจริงๆต้องบอกว่า
มองว่า
e-refund เนี่ยก็เหมือนกับช็อปดีมีคืนเนาะสำหรับของปีที่แล้วผมว่าคงกระตุ้นในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเพราะว่าคนก็อาจจะมีจับจ่ายใช้สอยในปีนี้แล้วก็เก็บไว้ใช้สอยในปีหน้าด้วยอย่างที่ผมได้เรียนไปครับปีหน้าจะตรงกับใน part ที่เป็นของปีใหม่แล้วก็ตรงกับในเรื่องของตรุษจีนด้วย
ค่ะแต่เรามองว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ผมว่ายังจำเป็นอยู่ครับในสภาพของที่ คนแบ่งคงแบ่งเป็น2ประเภท1คงมีสภาพคล่องที่อาจจะน้อยลงกับคนที่มีสภาพคล่องเหมือนเดิมแต่ยังไม่กล้าใช้จ่ายผมว่าโปรแกรมนี้จะช่วยในเรื่องของให้กระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายได้ดีขึ้นครับ
ถามถึงพฤติกรรมปีใหม่นิดนึงค่ะ คือก่อนหน้านี้ในภาพรวมเขามองว่าอย่างกลุ่มเกษตรกรที่ผลผลิตไม่ดีรายได้น้อย ซึ่งจริงๆตลาดเรามันรวมหลายๆหลายๆกลุ่มเนาะระดับ B บวกระดับต่ำกว่า B บวกและระดับขึ้นไปคือตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนัยสำคัญไหมคะเช่นกลุ่มเงินเดือนหรือล่างๆเขาอาจจะไม่มีแรงจับจ่ายหรือเปล่า
ต้องแบ่งเป็นกลุ่มกันแล้วกันนะครับกลุ่มที่บอกมี
ค่ะ
ระดับ B ลงมา
อืม
ก็จะมีผลบ้างก็มีการเลือกการใช้จ่ายแต่ว่าระดับ
อืม
B บวกขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ไม่มีผลเลยแต่ผมว่าเขาคงเลือกการใช้จ่ายเดี๋ยวนี้คนนะครับไม่ได้ซื้อที่ของราคาถูก
อืม อืม
ซื้อของที่ราคาเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับไปเพราะนะพอเราเล็งเห็นตรงนี้เราก็พยายาม เลือกสินค้าที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งนะครับอันดับ2เนี่ยพยายามทำราคาสินค้าเนี่ยให้เหมาะกับคุณภาพสินค้าเพราะนะปีนี้อย่างเช่นกระเช้าที่เป็นของอิตาลีเนี่ยเราดาวราคาลงอยู่ที่ประมาณสัก 2,500 บาทถึง 3,000 บาทตอนนี้กระเช้าออกไปค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
แล้วในการ renovate ทาง ตอนเนี้ยค่ะ มันช่วยเพิ่มปริมาณคนที่จะเข้ามาในเดอะมอลล์เพิ่มมากขึ้น
ต้องบอกว่า renovate ของสาขา The Mall Lifestore บางกะปิแล้วก็ The Mall Lifestore บางแคครับเราลงทุนไป 30,000 ล้านต้องพูดเลยว่าผมรับประกันได้เลยว่าจะกระตุ้นในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเพราะว่าในภาพของห้างของเราครับเรามีการปรับปรุงในเรื่องของสินค้า environment หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ที่ดีในการมาช็อปเลือกเพราะน่าผมว่าการปรับปรุงห้างของทั้งบางกะปิแล้วก็บางแคจะมีส่วนช่วยในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจได้ระดับดีเลยครับ